สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดียามบ่ายเพื่อนๆทุกคนครับบรรยากาศกำลังแต่งเนื้อแต่งตัวเพื่อจะเดินทางไปทำงานครับ ทักทายยามบ่ายเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขออนุญาตแต่งตัวก่อนครับเพื่อนๆ อ่า ขออนุญาตแต่งตัว ไปทำการทำงานก่อนครับ ขอให้เป็นวันที่ดีครับเพื่อนๆ ก่อนครับ อ่า นี่เปลี่ยนเป็นคู่ดำครับ เมื่อวานใส่เป็นคู่นี้ครับ บรรยากาศกำลังแต่งเนื้อแต่งตัวอยู่ครับ ทักทายยามบ่ายของวันอังคารครับเพื่อนๆ สู้ๆไปด้วยกันนะครับ นี่ครับ ขออนุญาตเติมความสดชื่นสักนิดครับกาแฟครับ อ่ากินแล้วก็สดชื่นตลอดแล้วครับกาแฟครับ ขอให้สดชื่นตลอดทั้งคืนครับเพื่อนๆ ช่วงนี้อากาศร้อนนะเพื่อนๆพกกระดาษทิชชู่ไปด้วยครับ ไปครับเพื่อนๆเดินทางไปทำงานด้วยกันครับ สู้ๆไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆเริ่มต้นวันใหม่ขอให้เป็นวันที่ดีครับ อืมบรรยากาศ เห็นไหมครับ เดี๋ยวแต่งองค์ทรงเครื่องกันครับ ตัดทรงผมสักหน่อยนี่ครับ จะได้ไม่ อืมครับ อืม เสริมความหล่อสักนิดครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ บ่ายสามสิบสองนะครับ อีกสามนาทีก็จะเดินทางแล้วครับเพื่อนๆ แต่งองค์ทรงเครื่องกัน <laughs> สู้ๆไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆทักทายยามบ่ายของวันอังคารครับ เริ่มต้นวันใหม่ขอให้เป็นวันที่ดีครับ ไปแล้วครับเพื่อนๆเดินทางไปทำงานด้วยกันนะครับ สู้ๆไปด้วยกันครับ